พระพรหมวชิรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม พระเถรานุเถระทุกๆรูป และขอเจริญพรท่านพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ปรารภเหตุอันเป็นมงคล ในวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณเลขา พระวชิรัตนาภรณ์ด็อกเตอร์ ได้ระลึกนึกถึงพระพุทธพจน์บทที่ว่า ภูมิเวสัพพุริสานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณทั้งคิดตอบแทนเป็นนิมิตหมายของคนดีสีแผ่นดิน พวกเราทั้งหลายล้วนเป็นคนดีของแผ่นดินคนดีของแผ่นดินก็คือคนที่มีความกตัญญู พระเดชพระคุณหลวงพ่อปรารภ อยากจะหาขวัญกำลังใจที่พึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะในเดือนพฤษภา ปีพ.ศ. 2568 นี้ มีดาวโยกย้ายกันถึง3ดวงคือเมื่อวันที่ 5 ราหูย้ายจากราศีมีนไปสถิตในราศีกุม แล้วก็เมื่อวันที่ 13 ดาว พฤหัสย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน และในวันที่ 19 พระเสาร์จะย้ายออกจากกุมเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพวินาศมากเป็นมรณะมาก เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ได้กล่าวว่า ดาวพฤหัสเสีย คือผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ หัวหน้าศาสนา
ไม่ได้เลยครับ
พระสงฆ์ ซึ่งมีตำแหน่ง สูงจะมีอันต้องนิพพาน หรือว่าอย่างนั้น ก็เราก็เห็นกันแล้วว่าเราเกิดกันมาชั่วชีวิตของพวกเรานั้น 28 มีนา แผ่นดินไหว เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ ถัดจากนั้นมาก็ผู้นำศาสนาก็คือโป๊ปนะ เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ระลึกนึกถึงได้ก็เลยจัดพิธีบวงสรวง ดวงทิพวิญญาณของอดีตท่านเจ้าวาด และอดีตทิพวิญญาณของพระมหากษัตริย์ ที่ได้สรรสร้างวัดอรุณแห่งนี้เพื่อขอความสวัสดีมงคลปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าให้คลาดแคล้วจากภัยพิบัติอันตราย จึงได้จัดเครื่อง บวงสรวงเมื่อบวงสรวงเสร็จแล้ว พระเดชพระคุณพ่อมีบัญชาให้จัดเครื่องรอบองค์พระปราง เหมือนกับที่ว่าโลกเป็นที่อยู่อาศัยของหมู่สัตว์ทั้งหลายเปรียบประดุจภูเขาพระสุเมรุ องค์พระปรางก็เหมือนกับภูเขาพระสุเมรุ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสถาปนาพระสาวกประจำทิศทั้ง8เราเรียกกันว่าพระอรหันต์8ทิศพระอิศวรผู้เป็นเจ้าวางเทวดาประจำทิศทั้ง8เราเรียกกันว่าเทวดานพเคราะห์ พระอาทิตย์สถิตอยู่ทางทิศอีสานก็จะ ถวายเครื่องสักการะและก็ขอพรและพระสงฆ์ก็จะสวดตามทิศต่างๆนะเพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนนั่งอยู่ตรงไหนเหมือนกันหมดตามที่ท่านเจ้าคุณเลขาว่า ทุกอนูของวัดอรุณนี้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณวรารามองค์ประธานได้เมตตาจุดเทียนพระจันทร์สีขาวและธูปในกระถางธูปต่อจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะได้เป็นประธานปักธูปหางที่เครื่องสังเวยเพื่อเป็นการน้อมถวายบุรพาจารย์และบุรพมหากษัตริย์เป็นลำดับสืบต่อไป ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณพ่อก็จะได้รับธูป18 ดอกปักเวียนขวานำท่านทั้งหลายขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระวชิรัตนาภรณ์ดร.เลขานุการและ ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดและเลขานุการวัดอรุณราชวรารามได้จุดเทียนพระอาทิตย์สีแดง แล้วก็รับธูปหางปักที่เครื่องสังเวยเป็นลำดับสืบต่อไป และขอ เชิญท่านประกอบลีนะ เอสนัน จุด เทพพระอังคารสีชมพู แล้วก็รับธูปหาง ต่อจากนั้นเรียนเชิญท่านดร.นิรมล นิพงษ์พันธ์จุดเทียนเทพพระพุทธสีเขียวหยกใสสดบรรณาลายทรัพย์สินทั้งหลายดุจท่อทลา แล้วก็ปักตามพระเดชพระคุณพ่อ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่บุญนาคนางสุภาวีพัฒน์ ได้จุด เทพพระเสาร์และก็รับธูปหาง ต่อจากนั้น เรียนเชิญดร.อาวิรุธชาญชัยกิติกร จุดเทพพฤหัสสีแสด รับ ต่อจากนั้นเรียนเชิญท่านฉัตรมงคลทัพสุวรรณ จุดเทียนพระราหู ท่านฉัตรมงคล เทพพระราหู สีดำเทพพระราหูสีดำ ต่อไปเรียนเชิญ ท่านนฤมลล้อมทอง จุดเทพพระศุกร์สีฟ้า และ พลโทกิติเมธธนาวิบูลย์ชัยพัฒน์ จุดเทพพระเกศสีทองผ่องอภัย ในขณะนี้ องค์ประธานในพิธีคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณได้นำท่านสาธุชนและท่านแขกผู้มีเกียรติปักธูปหาง เพื่อน้อมถวายเครื่องสักการะบูรพาจารย์ของวัดอดีตท่านเจ้าอาวาส และดวงทิพวิญญาณของพระมหากษัตริย์ที่ได้มี เมตตาคุณูปการแก่วัดอรุณแห่งนี้ ทำให้วัดอรุณนี้สง่างามเป็นหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งในโลกนี้ไม่มีที่ไหนจะสง่างาม อย่างที่วัดอรุณแห่งนี้ เราจะเห็นได้ คนแน่นวัดมาถ่ายรูปบ้างมาเที่ยวชม ประติมากรรมอันงดงาม แล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จากนั้นจะได้กราบรัตนาพระเดชพระคุณพ่อมานั่งประที่ ลำดับต่อไปขอทุกท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เมื่อเราทั้งหลายได้บูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วจะได้มีพิธีขอศีลเดี๋ยวท่านอนุศาสนาการท่านพลตรีนะ ต้องใช้อนุศาสตร์หน่อยท่านได้ผลนะ เต สัพพังอปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามะพันเต
กาสะ ธรรมามะพันเต
พุทโธ
พุทโธ
โย มังคารถีนาง
โยมังคลัตถีนัง
มังครัง
มังคลัง
อิติวิสุโต
อิติวิสุโต
เท สโก
เทสโก
มังคารฐานัง
มังคลฐานัง
มังครั นตัง
มังคลันตัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
อันชาวโลก
อันชาวโลก
เลื่องลือแล้ว
เลื่องลือแล้ว
ว่าเป็นมงคล
ว่าเป็นมงคล
ของทวยเทพ
ขอทวยเทพ
เท วดา
เทวดา
และ มนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
ผู้แสดงอาจแห่งมงคล
ผู้แสดงอาจแห่งมงคล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนมัสการ
ขอน้อมนมัสการ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ด้วยเสียงกล่าว
ด้วยเสียงกล่าว
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ธัมโม
ธัมโม
โย มังคารถีนาง
โยมังคลถีนัง
มังครัง
มังครัง
อิติวิสุโต
อิติวิสุโต
โย ตะโก
โยตโก
มังครฐานัง
มังคลฐานัง
มังครันตัง
มังคลันตัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
อันใด
อันใด
อันชาวโลก
อันชาวโลก
เลื่องลือแล้ว
เลื่องลือแล้ว
ว่าเป็นมงคล
ว่าเป็นมงคล
ของทวยเทพ
ขอทวยเทพ
เท วดา
เทวดา
และ มนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
ส่องอาจแห่งมงคล
ส่องอาจแห่งมงคล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนมัสการ
ขอน้อมนมัสการ
พระธรรมนั้น
พระธรรมนั้น
ด้วยเสียงกล่าว
ด้วยเสียงกล้าว
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสา
สังโฆ
มิ สังโฆ
โย มังคารถีนาง
โยมังคลถีนัง
มังครัง
อัทนัง
อิติวิสุโต
อิติวิสุโต
การะโก
คารโต
มังคารฐานัง
มังคลฐานัง
มังครันตัง
มังคลันตัง
นะมามิหา
นะมามิหัง
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
หมู่ใด
หมู่ใด
อันชาวโลก
อันชาวโลก
เลื่องลือแล้ว
เลื่องลือแล้ว
ว่าเป็นมงคล
ว่าเป็นมงคล
ของทวยเทพ
ขอทวยเทพ
เทวดา
เทวดา
และ มนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
ผู้กระทำอาจแห่งมงค
ผู้กระทำบาปแห่งมงคล
ล ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนมัสการ
ขอน้อมนมัสการ
พระสงฆ์ข้าเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
หมู่นั้น
หมู่นั้น
ด้วยเสียงกล่าว
ด้วยเสียงกล่าว
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ต่อไปจะได้รัตนาศีลห้า
ครับขอให้ที่